เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อนะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Civic Dimension เดิมๆบางๆครับบอดี้ดีไม่มีชนหนักสีสันสวยรอบคัน เครื่อง 1.7 นะครับ เกียร์ธรรมดาเข้านิ่มเข้าครบทุกเกียร์ไม่เด้งไม่หลุด ช่วงล่างแน่นนะครับภายในสวยแอร์เย็นฉ่ำเบาะสะอาดมากๆครับ ไม่ขาดไม่โทรมกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเครื่องเสียงเดิมโรงงาน สมบูรณ์ทั้งภายนอกภายในครับพร้อมใช้กับราคาเพียง 58,900 บาทนะ 58,900 บาท ราคามอไซค์ครับไปขับเที่ยวขับเดินทางไกลได้สบายรถสภาพดีมากครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ คันนี้อยู่พระพุทธบาทสระบุรีครับเล่มเอกสารครบภาษี69เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ